โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยู่นิ่งๆเนี่ยบางหามครัวมึงโอ้ยอะไรวะเนี่ยหมีเฮ้ยอยู่นิ่งๆนี่ครัวกำลังรักษารักษาอะไรไม่ฉุยน้ำเนี่ยโอ้ยเจ็บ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 เจ้านายเป็นไรไหมฮะไม่เป็นไรก็โอเคอยู่แต่หมีหมีเฮ้ยปลามีตรงไหนไปไหนเพื่อนเป็นไงบ้างโอเคเปล่า เฮ้ยโอเคคอยชื่อได้เลยโหสภาพโอเคเราเรียบร้อยแล้วเออเออโห ยังกับเกินไหมเนี่ยโหเฮ้ยเป็นไงน้ำอมฤตของเราเป็นไงบ้างอะเพื่อนเจ๋งเปล่าเฮ้ยเจ๋งเลยโอ้ยลงสมิธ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  อะไรอะโอ้โหไม่คิดถึงนานเลยอะเอาแต่คุยตรงนี้นะโอ้ก็แบบว่าคิดถึงอะอืมไม่คุยอะไรลงสมิธโอ้ยยังไงพวกหลานรักเป็นไงบ้างสบายดีหรือเปล่าสบายก็ <laughs> ลุงมาสายนี่ลุงมาช้าไปลุงลุงมาช้าหมดเลยนี่นะเออขอขอโทษละกันนะก็มาเดี๋ยวติดธุระนิดหน่อยนะ อย่างนั้นเหรอเออเออลุงสมิธฮะโอ้จอนี่ว่ายังไงเนี่ยโตเป็นหนุ่มเยอะเนี่ยนะ <laughs> ก็ปกติอย่างงี้ไม่ใช่เหรอ <laughs> เออแล้วเรื่องยาเป็นไงบ้าง เรื่องยาเหรอโอ้เรื่องยาเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราพูดเองเพื่อนอ่าได้เลย ยานี่มันเป็นยากลายพันธุ์นะเพื่อน มันแบบว่ายังไงโอกาสที่ติดสำเร็จอะมีแค่สิบเปอร์เซ็นต์ไงเพื่อนหืสิบเปอร์เซ็นต์เหรอที่กลายพันธุ์เหรอจอนนี่อ่าใช่ฮะแบบว่าถ้าเราให้เจ้าพวก monster ไปแต่ถ้า monster ไม่ยอมรับการกลายร่างมันก็จะตายทันทีฮะนั่นเลยเพื่อนมันอันตรายมากเลยเพื่อนรู้เปล่าโหอันตรายจริงเนี่ยโหแล้วมีอะไรนะมีสูตรสูตรอะอะไรอะสูตรเลยสูตร Y และสูตร X Z เหรอคือยังไงอะก็แบบว่า มันมีสองชิ้นนะฮะก็ต้นอย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะแต่ถ้าเป็นตัว Z เนี่ยจะมีโอกาสสำเร็จมากกว่านะฮะใช่แล้วเพื่อนมันสกัดจากกระดูกไอ้อะไรเพื่อนวิเทอร์เพื่อนอืม นี่เองอุกะอู้อุกะอุกะพูดอะไรอะมันบอกว่าใช่แล้วใช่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 โอ้โหพูดเนี่ยโอ้ยโรสไม่เป็นไงบ้างทำบทเก่งหรือเปล่าทำอะไรบ้างเก่งไหมเก่งไหมอ่ะพอก่อนเถอะเออแล้วว่าเจ้านี่คืออะไรอะอะไรตัวตรงท้องเนี่ยอันนี้เหรออันนี้ชื่อโกครับผมไอ้โกอืมมันมันคืออะไรอะอ่าเรียกว่ากอบบินนะดูหน้าตาดิ อ่ะโกลองลองสวัสดีตรงนี้หน่อย โอ้โหมันมันพูดอะไรอะ มัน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 บอกว่าอ่ายินดีรู้จักครับผมอ่าอ่าอันเรียกว่านายท่านนายท่านสองโอ้ตลกดีฮะเฮ้ยแต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาตลกนะเอางั้นเหรอเอาล่ะเออนายโอเคเออเธอโอเคหรือเปล่าผมอ่ะเออก็โอเคนะครับลุงไม่ลุง ก็แบบว่าเออก็เป็นห่วงก็ไม่ได้เจอกันแบบหลายเดือนเลยโอ้ลุงก็ใช้ย่อยในดูชุดชุดเกราะอัปเกรดขึ้นเลยแหมก็ปกติอยู่แล้วนะอืมเอาล่ะสิ่งที่ครั้งนี้มาคือลุงไปยับยั้งแผนการพวกนี้นะ แล้วลุงไปไหนไปไหนมาเนี่ยเออก็จริงๆแล้วลุงก็มีหน้าที่เป็นหน้าที่ลับอะนะก็คือมาทำลายบอร์ดพวกเนี้ยแล้วอืม เออหลานสงสัยว่าทำไมหลานเจอปู่จะหลานเจอหลานเออลุงเจอหลานได้ทำไมก็เหรอเขาเจอผมได้อะ ก็เพราะว่าเจ้าที่นั่นคือที่สุดท้ายที่จัดการมันไงล่ะ อ๋อนี่คือลุงนี่แล้วเหรอแต่ก็ไม่คิดจะเจอผมใช่ไหมล่ะก็ใช่แต่เห็นหลานก็ดีใจดีใจก็เอาวุธไปให้นะโอ้โหมันเจ๋งมากเลยวุธเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ ครับผมน่าแต่แต่ก่อนอะไรอ่ะใจเย็นก่อนสิให้บุกก่อนได้ไหมฮะอืมอ๋อขอโทษครับโอ้ <laughs> เป็นไงบ้างน้องไอ้นูบโถเอ้ยอืม <coughs> แล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะลุง ก็แบบว่าที่นี้ ที่ที่อ่าลุงจะส่งร้านไปเนี่ยมันอันตรายประมาณอะไรยังไงอะคือมันที่ไหนอะ ที่นั่นคือ ดี เอ็น ดี เอ็น เหรอแล้วผมทำอะไรอะ เอ่อลุงต้องการให้เธอไปทำลายเรือที่แห่งหนึ่งนะเรือเหรอเรือเหรอฮะใช่เอ่อใช่ใช่ใช่ เอาเมื่อกี้เกือบแล้ว <laughs> บ้าจริงเชียวโอ้แล้วแล้วแล้วมันเกี่ยวแล้วมันแล้วมันแล้วมันมันภารกิจนั้นยังไงอะเออ ก็คือการทำลายพวก monster ไงจะจะจริงว่าเจ้าตัวตายไปแล้วแต่ว่า monster ฮีโร่ดีเอ็นนะมันก็จะเกิดกลายพันธุ์ยังไงล่ะกลายพันธุ์งั้นเหรอใช่น้ำยานี่มีมีมหาศาลมากหรือไหมเฮ้ยน้ำยานี่เหรอเฮ้ยเป็นไปได้ไงวะเอออย่าบอกนะว่าใช่จอนนี่ คิดถูกละ มันเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องตัดไฟแต่ต้นลมนะ อย่างนั้นเหรอโอเคแค่น้ำลายเลยใช่ไหมล่ะอ๋อใช่แล้วก็จัดการให้หมดนะพวกไอ อ่าชูชอเกอร์พวกอะไรเนี่ยอ๋อได้เลยครับผม เอาล่ะแล้วไอ้แล้วกล่องนี่แหละโอ้นอนนี่คืออุปกรณ์ที่ไอ้ลุงทำให้ไงล่ะอุปกรณ์ลุงอะโอ้คิดถึงคิดถึงโอ้แต่ก็โอ้ บ้าบ้านะเฮ้ยร้อยเหรอเฮ้ย บ้าจริงมีธนูด้วยโอ้โหแล้วมีอะไรอะโอ้น้ำยาน้ำยาโอ้โหเห็นนะฮึบใส่ ว้าว โอ้มันก็เท่เนี่ยเฮ้ยความสามารถเนี่ยโอ้มีความสามารถในการป้องกันแล้วก็โอ้ สุดยอดอืมเรียบร้อยน่าจะกลับไม่ตายไม่แตกเนี่ย โอเคเยี่ยมเลย แล้วแล้วนี่กล่องอะไรอืมพอดีว่าทางหมู่บ้านอยากจะช่วยโบราณเพื่อนนะช่วยนะเหรอก็แบบว่านายไปเสียอันตรายเราหรอไงเขาเลยให้ของขวัญน่ะของขวัญเหรอเฮ้ย ที่คูด เอาแล้วก็สเต็กทองแล้วก็มีไอ้โทเทมโอ้ไม่เจอนานเลย อ๋อเดี๋ยวนะนี่คือสิ่งที่เราเตรียมตัวไปเอาละเดี๋ยวเราดีเอ็นนะแล้วผมจะไปยังไงอ่ะ เออเจ้านายฮะอ่ะว่าไงคือผมก็เพิ่งรู้ว่าใต้บ้านผมมีเอ่อมีสิ่งนั้นนะฮะ แบบบอกนะว่าสิ่งนั้นคืออะไร เอ่อประตูไปดีเอ็นเงี้ยมีได้ไงอ่ะเจ้านี่ฮะทำไงมามีก่อนก็ก็แบบว่าเอ่อ อืมเหมือนว่าผมอยากจะเซอร์ไพรส์เจ้านายนะฮะเซอร์ไพรส์เหรอคือยังไงอ่ะก็แบบจะพัฒนาไปดูที่ดีเอ็นไงฮะโอ้ยนั่นเซอร์ไพรส์เลยวะน่ะโอ้น่ากลัวน่าน่ากลัวยังไงเออเอาไม่ต้องทะเลาะกันโอเค ของมากนะไม่ต้องทะเลาะกันเลยของมากเจ้านี่โอ้โอเคนะโอ้นะโอ้นะอ่าขอบคุณเจ้านายฮะเออเลิกหวานละ <laughs> หวานอะไร อ๋อโอเคในเมื่ออยู่กันอย่างนี้ก็ขอฝากเธอนะฝากจากกาเอ้ยตะก้อนแล้วก็กลับไปอย่างปลอดภัยนะ ทำไมเขาพูดไปแปลกๆว่ากลับโลกจะปลอดภัย อ่าโอเค ผมพยายามกลับมากันนะโอเค เอาละเดี๋ยวเวลาฮีโร่ลงอีกแล้วฮึบ เอาละ เอาละทุกคนเดี๋ยวจะกลับมาให้ไวอยู่นะ กลับมาแล้วนะเพื่อนนะกลับมาต้องไปเลี้ยงข้าวนะ เออหลานเออ ลุงเป็นหลานเอ้ยหลานเป็นลูกของลุงนะเข้าใจไหมอะไรนะลุงลุงสมิธพูดทีเฮ้ยลุงเขินด้วยก็แบบว่าเออ หลานน่ะเป็นหลานของลุงนะเข้าใจไหมเข้าใจครับผม เพราะงั้นเราไปได้นะครับเจ้านายสู้ๆนะฮะกลับมาให้ได้นะฮะเอาได้จอนนี่เอ้ยกลับมาให้ได้นะเพื่อน โอ้อุกะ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 โอ้โหผมพูดได้อย่าง เฮ้ย จริงๆเลยผู้นายเนี่ยโอเคก็ได้ แล้วอยู่ทางไหนอะอยู่ข้างล่างฮะข้างล่างเหรอ ข้างล่างไหนอะ ฮะขุดได้ไหมเนี่ยขอขุดได้หน่อยฮึบโอ้ นี่เหรอโอเค มันจะเซอร์ไพรส์ในขนาดนั้นโอ้โห ตกแต่งซะดีเลย เอาล่ะ เดียงกันเหรอ มาดิเว้ยฮึบฮึบโอ้ โอเคมาแล้วไหนสิ ที่นี่มีอะไรอยู่ฮึ มีมังกรก็เหรอ ไหนสิไหนสิ เดี๋ยวนะเราก็บินได้นี่ว่ะ บินเลยดีกว่าฮึบโอ้โหไปแล้วฮึบโอเค เอาละ ต่อจากการมังกรใช่ไหม โอเคฮึบ วิธีการง่ายๆคืออย่างนี้ละนี่แหละยิงอย่างนี้ง่ายๆมีปีกมันดีจริงๆอืม เอาล่ะขอโทษนะมังกรเอ๋ย ฉันต้องปกป้องโลกใบนี้เอาไว้เพื่อไม่ให้โลกถูกทำลายอือโอ้ยเดี๋ยวนะโอเคโอเคเดี๋ยว เอ้ยล่วงเลย โอ้ยอืมโอเค อึ๊บแบบเอ้ยเจ้าโหยโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บโอ้อะไรฮะมังกร ไม่ไม่กลัวแต่กลัวมาเยอะเดี๋ยวนึงขอสักครู่ขึ้นก่อนบินไปบินไป ฮึบอืมนี่ยิงโอเค หมดยังหมดยังฮึบหมดโดนไปเป๊ะสวยอืมจังหวะนี้ เงียบโอ้โอ้โห มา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  ไหนดูสิ จะมังกรน้อยมังกรน้อยเหรอ ไหนนะวะไหนไหนวะ อยู่ไหนยิงสักทีอืมโอ้โหโดนทีอาวุธตรงนี้แรงมากแรงมากเอ้ย ขอสักทีไหม ฮึบสักทีหนึ่ง สองที สามที โดนไปโดนไป ฮึบนี่เนี่ยดักดักยิงดักยิงดักยิงเออจึ๊บโอ้ยมันโอ้ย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 มันยิงกลางอากาศใหญ่ มาแล้วอึ๊บ เฮ้ยจะเฮ้ยเฮ้ยโอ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 ้ย บินได้สวยแต่ เอาละ เจอฟันแน่ฟันฟันนี่แน่ฟันแน่นอนนี่แน่ เฮ้ยเฮ้ยฟันไม่โดนเหรอ ไม่โดนได้ไงเอ้ยเฮ้ยฟันไม่ได้เอ้ยบ้าจริง อะไรอะไรอะไรอีหน่อยอีหน่อยโอ้โห ยิงไม่ได้โอ้ยิงไม่ได้อือ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันพ่นมันพ่นมันพ่น พ่นเหรอโอ้โหดูพ่นดิ พ่นอะไรเราเออพ่นอะไรเราเออนี่ ตีที่ไม่เข้าอีกโอ้โหเนี่ย แม่งมาตายเฮ้ยมาตายเออมาตายอืมอืม ฮึบ อมตะอมตะขอทุบหน่อยว้าว โอ้ บังอาจบังอาจนี่พุ่งไปทุบอืมเฮ้ย เป็นแค่มังกรแท้ มาดิมาโอ้ไม่ไม่ไม่ตายไปโอ้ยโอ้ยโอ้บิน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราโอเคอยู่นี่ เดี๋ยวเทมต้องไม่กลัว ไอ้เจ้ามังกรมันเป็นไรฮะฮึฮึไปไหน ไม้ฟันซะดิอย่าให้ไล่ฟันอืมเออ เออยิงก็ได้วะยิงก็ได้เออ เออเป็นไงเป็นไงโอ้โห กระจอกเลย ไอ้ เอาละก็จัดการแล้วโอ้โห โอ้ย ไม่ยากอย่างที่คิดนี่หว่า เอาละต่อไปเอ๊ะมีนี่ไง เอาเราต้องหาทางไป End City อ่ะนั่นไง ทางที่จะไปหาเรือได้ก็ต้องพุ่งไปนั่นทางนั้นแหละฮึบ พุ่งไปโอเค เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเดี๋ยว ขอหาสิ่งที่ต้องทำก่อนโอเค มา อ่า spawn นี่ไงฮึบ บินไปแล้วจ้าเดียนฮึบปึ๊บจืบ End City มาแล้วจ้าฮึบปึ๊บปึ๊บเงียบ มาแล้วจ้าโอ้ คือนี่คือกับของเราโอเคโอ้อยู่ห่างตั้งพันเลยเหรอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวโอเค save ที่หนึ่งก่อน อ่ะ spawn หนึ่งอ่า เขาสามารถกลับมาแล้วดีเลยแต่ไม่เห็น map เลยแฮะ เอาละ map จงปรากฏ ฮ่ากลับมาแล้วโห เป็นเกาะเลยเนี่ยโอเค ต้องตามหาสิ่งที่เรียกว่าเรือ เฮ้ยนั่นก็เป็นที่ spawn ที่เหรอ โอ้ เห็นเงี้ยสบายดิกลับได้ง่ายแต่ว่าเราไม่มีที่กลับของเราแล้ว อ้าวเราจะหาเรืออย่างนี้นะ เฮ้ยที่นี่มันก็กว้างใหญ่เลยดีนะมีปีกเนี่ยอืม เราต้องทำการจัดการให้สิ้นซาก ไม่รู้ว่าที่เรือนั้นจะมีอะไรอยู่อืม แต่เยอะมากเนี่ยโอ้โหเฮ้ยนั่นไงเจอแล้ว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 โอ้โห ตัวไม่เห็นแต่ map เห็นเป็นไงความโกงของ map อือเป็นไง โอ้ ยังไงเรือโอ้โห มันต่อสูงแล้วเลยเหรอเฮ้ย เดี๋ยวขอดูดิข้างบนมีอะไรอยู่สูงสูงเนี่ย แหมเมื่อก่อนมันได้นะนี่คือบินสบายๆเลย โอ้นี่เหรอ End City ไหนซิมีของอะไรข้างใน ขอโดหน่อยจ้าจ้า โอเคชิเมนแล้ว ฮึบโอเค ในข้างล่างมีอะไรหรือเปล่า sugar sugar block อ่ะอือเป็นไง โอ้แต่ก็บินโอ้ยเสียเวลาดีกว่า ไหนเรือฮึบ เดี๋ยวซิว่าเรือมีอะไรอยู่ เห็นเดี๋ยว เห็นอะไรนะจ๊ะเห็นนะจ๊ะออกมาสินี่เนี่ยยิงเลยมันไส้ มันมันไส้มันไส้ เอาละเจ้าพวกนี้ พวกนี้มันชอบนี่น่ากลัวเลย มียายาฮะ ในเรือไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลย เออเออเฮ้ย อือหือ ฮึบนี่แน่ไม่แดงโอเคได้อิสติกได้แล้วสวย โอ้มีของมากมาย ก็ไม่มีของต้องทำลายนี่หว่าแต่ไม่เป็นไร ทำลายเรือเหรอได้เลยทำลายตั้งแต่หัวจนเท้าเลย นี่เนี่ยอืมทำลายหัวจนเท้าเลยเฮ้ยใช่แล้วนี่หัวมังกรนี่แน่ โอเคอ่าไหนสุด แกะมาเพื่อเนี่ยอืมแต่อันนี้ทำลายก่อนอืม ทำลายฉันไม่ได้เรื่องทำลายนี่ไว้ใจผมทำลายหมดเลยอืมโอ้โห ความ smooth มิติเออนี่คืออะไรอืม โอ้โหลื่นมากลื่นมาก อ๋อคุยแต่เรื่องทำลายเรือทำไมก็ไม่รู้แต่ว่านะ ตามที่ลุงสมิธบอกแค่ว่ากลับได้ปลอดภัยก็พอแล้วอืมเจ้าพวกไอ้เหี้ยหินหินนี่มันก็ ไม่ได้เก่งอะไรนะแต่ก็นะ เราระวังไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮึบ ฮึบบิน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 ปุ๊บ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  แหวปั๊บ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 โอเคหมดเกลี้ยงหมดจดอืม ทำลายหมดทั้งลำไปเลย จะโอ้ โห อันนี้กะทำอะไรเนี่ย บ้านก็บ้านเขาแต่เราทำลายหมดเลยอืม เฮ้ยสนุกจังเลยหรือเปล่า แต่ทำไมไม่เอาระเบิดมาเนี่ยเออ คราวนี้จะพอบ้างน่าจะอยู่ไม่ได้สัก <laughs> เยอะเลยเอาล่ะ เวลากลับบ้านสิเนี่ยก็ไม่มีอะไรนี่หว่าในแรงกายพันธุ์ บ้าเปล่า เฮ้ย เอาว่ากลับแล้วกันนะสปาหนึ่งฮึบ มา กลับสู่บ้านดีกว่าก็คงไม่มีอะไรนะ เอ้ย ก็ถือว่าได้การกลับมาเจอสปีก็โอเคแล้วฮึบ อ่ะ ฮึบ เอออืมโอ้ย เออ ที่นี่ ที่ไหนวะเนี่ย และนั่นคืออะไรอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่ว่าเราโดดตรงมันไปเราก็ อะไรอ่ะ ทำไมเราอยู่ที่นี่เนี่ย โอ้ย มันไม่กลับโลกเนี่ย ท่านก่อนนะ แล้วโอ้ยเขาเรื่องไม่ได้เหรอ แล้วข้างในคืออะไรอ่ะ แล้วข้างหลังนี่คืออะไร เฮ้ยไม่อยากยุ่งเลย ฮะ ยินดีด้วยที่สามารถผ่านที่นี้ได้กดตรงนี้เพื่อรับรางวัล เอ๊ะ รางวัลงั้นเหรอ เอ่อ ก่อนสักหน่อยคงไม่เป็นไรมั้ง เอานะ หนึ่ง สอง ฮึบ อะไร ฮะเอ๊ะ อะไรอ่ะ ฮะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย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 อะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 นี่คือของเหรอเฮ้ยเดี๋ยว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 ก่อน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 เฮ้ยเฮ้ย อะไรเอ้ยอยู่ก็โผล่อ่ะ น่ากลัวน่ากลัวฮึบนี่เนี่ยเฮ้ยเฮ้ย โหนี่คือบอสเหรอจะสู้กันไหมเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะของน่าจะดีได้ไม่จำกัดก็เหรอแสดงว่าเราสามารถสุ่มเพื่อหาของดีได้แต่ในการเดินมันคืออะไรอืม โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวขอสุ่มของเฮ้ยจุ๊บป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 ุ๊บเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ หายไปไหนแล้วอ่ะเฮ้ย หายไปไหนอ่ะ เฮ้ย น่ากลัวแฮะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแสดงว่านี่ให้ของได้โอเค เอาของมาให้ดี โถ่มีดีบ้างเนี่ยขอของดีบ้างนี่โถ่แสดงว่า ต้องสู้อีกเยอะดินี่ โอ้โหไม่มีน่าจะเล็กเลยเหรอ นี่อะไรอ่ะฮึบ เอายามากันโอเคเราก็ได้ยามา โอเค แล้วจะสู้ไงเนี่ยโอ้โห คิดก่อนกัน เฮ้ย ทำไมโลกมันช่างขาวสะอาดอย่างนี้เลยเฮ้ย อันนี้อะไรชุดเกราะฮึบโอ้ โอ้ โอเค ชุดเกราะครบเอ่อ เหลือแต่หมวกอ่ะโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเอายามาเอายามาแล้วก็เอานี่เอาดาบเป็นจับมาฮะนี่ไงดาบเพชรโอเคโอเคสวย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  เอาล่ะฉันไม่รู้ ลองวัดกันเหรอ แล้วกับผีสิลองกับผีดิ เฮ้ยลงมากับผีผีดิผีดิ เฮ้ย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 สู้อ่ะสู้มัน มันมันสู้ชีวิตมันสู้ชีวิตโอ้ยโอ้ยน่ากลัวน่ากลัวเฮ้ยตัวมันเนี่ยกลายพันธุ์เลยเฮ้ยตัวเฮ้ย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  เฮ้ยโอ้ยโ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 อ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย อะไรวะเนี่ยเดี๋ยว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 โอเค slow falling เฮ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้น่ากลัวมากเลย อะไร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 เฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้ เฮ้ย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 อย่าอย่าเข้าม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 าอย่ายุ่งกับตู้อย่ายุ่งกับตู้อย่ายุ่งกับตู้เฮ้ย ไอ้พวกนี้ก็เด้งเหลือเกินเด้งเด้งเหลือเกิน อย่าเข้ามายุ่งกับตู้อย่าอย่ายุ่งกับยุ่งอย่ายุ่งกับโอ้ยโถ่เฮ้ยโดดแล้วไงบ้าจริงเออ slow คี slow fall อยู่ เข้ามา แน่จริงก็ปล่อยตัวลงไปดิโอ้ยโอ้ยโอ้โห จะสู้ยังไง อือ อือลองหือรอบเลยนะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยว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 แล้วแดงนี่ไปไหนอะเฮ้ย เฮ้ย อะไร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 เฮ้ยดาบเหรอเฮ้ยเฮ้ยมันเฮ้ยดาบของสุมินะโถ่เอ้ยให้มันได้อย่างงี้สิใหญ่ จะหมัดอะไรก็มาเดี๋ยวนี้ เฮ้ยมาดิ รับดาบนี่ไปกิน ออกมาแล้วเว้ยออกมาเออ เฮ้ยมา อย่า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 เฮ้ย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 ไฟกระสุนคีโตะโอ้โหบ้าเนี่ยโดนให้หมดโดนดิ หมายหมดโอ้ โห โอ้ อะไรเนี่ย พวกไอ้น่ากลัวชะมัดเลย ถ้าไม่มีสโลว์ฟอร์แล้วตายแล้วโอ้โห ดูมันทำร้ายมันเลย เฮ้ย ออกไป เฮ้ย ในที่สุด โอ้รอดสิอึ๊บอ่า ที่อะไรเนี่ยฮะ เอ๊ะ mutant ทำไม่ได้อ่ะ น่าจะใส่ monster เหรอเฮ้ เป็นความสามารถเนี่ย เจ้าไก่พันธุ์ทำอย่างนี้ด้วยเนี่ย จุดประสงค์ของมันมันคือแน่แน่ให้มันวนพันธุ์อ่ะแต่ว่านะ มันน่าจะหมดคันนี้เลย ไม่หมดใช่ไหมหืม ไม่หมดใช่ไหมออกมาออกมาหืมออกมาก็โดนตีหืมเป็นยังไงหืม เจอดาบซื้อไงฮะคิดว่าเจ๋งมากฮะคิดว่าแกเจ๋งมากหรือไงหืม มาให้หมดมาให้หมดรางวัลเหรอรางวัลแป๊ดแป๊ดเตี่ยไงดิหืม หืม หืมมานี่มานี่หืม ออกมาออกมา ออกมานี่เร็ว ออกมาดิเร็ว เฮ้ยนี่แน่ออกมานี่หืม เป็นไงจะออกไหมฮะ มาเร็วโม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 โอ้โหอย่าเฮ้ยนี่แน่ เฮ้ยจะ ตีรัวนี่มันไส้มันไส้จะอ้าไหนไม่ให้อ้าแล้วเว้ย มาดิมาดิอืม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  มันไส้ขี้เกียจรอนะ นี่แน่คอ มาอือออกมาดิออกมาดิออกมาดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้ามาแล้วเว้ยเข้ามาดิเจ้านายฮะเอ้ยใจเย็นก่อนนะหลานเอ้ยเข้ามาดิเข้ามาดิเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ กลับกลับมาเหรอกลับมาอะไรเพ้อเจ้อหรอกนาย มันไม่ได้เพ้อเจ้อแต่เมื่อกี้กำลังสู้บอสแล้วก็เอาดาบลงสมิธเออก็เห็นว่ากลับมาเมื่อกี้สักพักนะเอออาการเป็นไงบอกหมอสิหมออะไรนี่ผมผมหลานลุงสมิธนะเออนั่นแหละหลานลุงสมิธนะเออนั่นแหละอืมจำได้ดีดีกว่าเจ้านายเป็นไหมฮะเอ้ยเพอเจอร์นายพูดเลยอากาศอะไรก็มาก็มาเอ้ยเพอเจอร์เพอเจอร์อะไร ก็เออลุงสมิธเอาว่าอย่างไงผมไปก็มันก็ไม่มีเลยนะแต่ผมรู้สึกผมฝันไม่แก้คือผม ได้ต่อสู้กับเอ่อตัวมันกลายพันธุ์ได้อย่างแล้วผมมีของอ่ะอ่ะฮะ ของของอะไรกันเหรอ ไม่มีแฮะ เออเออไอ้ว่าเดี๋ยวค่อยว่าทีนะอืมแค่จากการจะหัวนำก็ที่เหลือก็เสร็จเรียบร้อยแล้วแค่ร้านทำตามหน้าที่ของร้านก็เรียบร้อยนะ ทีนี้นายก็เก่งมากนะฮะเออนายก็เก่งแล้วเพื่อนว่าแค่นี้เก่งสกุดสกุดสกุดอะไร เฮ้ย เอาล่ะหลังจากนี้ลุงก็จะพาหลานออกจากที่นี่นะฮะ ทำไมอะลุงสมิธ อืมเออหลานก็ลองคิดดูสิที่นี่มันทุรกันดารแล้วแบบเหมือนอยู่ชนบทอะไรเงี้ย อืมที่จริงแล้วลุงก็อยู่ในเมืองนะฮะ ลุงอยู่ในเมืองเหรอโอ้ใช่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 ที่เมืองนั้นมีเทคโนโลยีมากมายมีไอโฟนไอโฟนโอ้ยมีอะไรมากมายโอ้เดี๋ยวนะสมนี้คือพวกเราแบบว่า low tech เลยเป็นไปไม่ได้นะแต่ที่มีไม่มนนะลุงสมิธอืมเว้ยมนเรื่องไงต่อถ้าโซเชียลก็จะดีกว่านะอ่าโซเชียลเอ่อ นี่ถ้าผมแข่เนี่ย งั้นถ้าผมไปคือก็ไปหมดทุกคนนี่อ๋อใช่ใช่ใช่ไอ้เจ้าด้วยนะไอ้ไอ้ไอ้ทำนะอุกะอุกะอุกะจะเอาเอาจริงเหรอเออเอาไปด้วยนะเอาไว้เป็นเอ่อคนเฝ้าบ้าน ผมเฝ้าบ้านผมให้โกเฝ้าไหม อ่าเหมือนไอ้โกไม่ค่อยอยากไปอ่ะเอาทำไมอะโก มันบอกว่ามันเกิดที่นี่ไม่อยากไปไหนอ่ะเอาเป็นว่าถ้าเจ้านายจะกลับมาก็กลับมาได้เนี่ยอ๋องั้นเหรอเดี๋ยวนะให้กลับที่นี่แล้วก็ต้องดูแลหมู่บ้านใหม่นะโอ้ที่ทั้งแบบระเบิดทั้งอะไรแบบเนี้ยห้าไหวแล้วโก สบายบือสบือบายงั้นเหรอ เฮ้ย โกถึงแม้เราจะอยู่ไม่นานนะเว้ยแต่ เฮ้ยจริงๆเหรอโกไม่เป็นเหรอมันว่าจริงยังไม่พูดเลยอ๋อเหรอเหรอโถย แน่ใจโก อ่าแน่ใจ โอ้ยโก งั้น ฉันให้นายดินุอ่าโกเอางี้ บ้านที่อยู่น่ะใช้ตามสบายนะโก บอกว่ามันดีใจมากๆเลย งั้นเหรองั้นแกต้องสร้างกองทัพปกป้องคนนี้ด้วยเข้าใจไหมโอเคไหมโก รับทราบรู้เรื่องงั้นเหรอ เอาล่ะเหมือนจะสั่งเสียเรียบร้อยนะอ๋อพวกเขาทุกคนจะไปที่อ่าในตัวเมืองกันแล้วที่ผมทำอะไรอ่ะที่นี่ก็อาจจะดีนะแต่ดียังไงล่ะหัวหน้าหมู่บ้านที่นี่ก็ไม่มีใครอยู่แล้วนี่กลายเป็นว่าล้างนะฮะเพราะว่าทุกคนก็อพยพหมดแล้วก็จริงนะถ้ากลายเป็นเมืองของเจ้าโกก็ดีเนี่ยอืม ก็ได้ผมคงไม่มีเหตุผลที่อยู่ที่นี่นะ เจ้านายฮะเมืองคืออะไรฮะเมืองเหรอก็เป็นคนที่มีคนอยู่อาศัยมากมายนะใช่ไหมลุงสมิธอ๋อใช่แล้วลุงก็เปิดรับรับทำอาวุธเหมือนเดิมนะโอ้ยจริงเหรอลุงโหผมผมร่วมมือได้ดิอ๋อใช่แต่ก็อยู่ในเมืองก็ระวังหน่อยนะมันจะมีพวกกฎหมายพวกนี้นะเฮ้ยกฎมงกฎหมายอะไรไม่รู้เรื่องไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้นั่นแหละหมีโตแน่หมีไม่ไม่เอาไม่เอาแล้วไงพวกยาวเนี่ยอืมเดี๋ยวยาพวกนี้ลุงจัดการเนี่ยโอเคไหม โอเคครับผม คงไม่มีอะไรจะต้องจากลา ที่นี่ก็ให้ผมได้แล้วก็มาพบเจออะไรสิ่งใหม่ๆมากมาย แต่ในเมืองที่มีอะไรมากกว่านี้ไม่รู้สมิธก็ว่างว่าอย่างนั้นนะนะเอาล่ะไป ยินดีต้อนรับกลับด้านหลานเอ้ย ครับผมลุงสมิธ